สวัสดีครับ วันนี้มาทำไก่อบสมุนไพรนะครับผมนี่นะครับ ใส่พริกนะครับผม ใส่หอม ใส่กระเทียมนะครับผม นี่นะครับ ใส่หอมใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับผมใส่ตะไคร้เยอะๆเลยนะครับ มันจะได้หอมนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตำให้มันแหลกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าตำเครื่องแหลกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ไก่นะครับผม เอาเครื่องที่เราตำแหลกแล้วมาใส่นะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับผมคนให้มันเข้ากันเลยนะครับ นี่นะครับ คนให้มันเข้ากันเลยนะครับผม คนไปเลยนะครับ ขยำขยำขยำไปเลยนะครับ นี่นะครับผมใส่น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับผงชูรสนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับผมนี่นะครับ เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปอบนะครับ แต่ของผมมันไม่ได้อบนะครับ เป็นนึ่งนะครับ เป็นนึ่งนะครับ เพราะเราไม่มีเตาอบนะครับผมนี่นะครับ ใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะครับ มันจะได้หอมๆนะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น